หก เงื่อนไขใหม่ ยื่นขออนุญาตฏีกาคดีแพ่งที่ประชาชนควรรู้ คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ยื่นขออนุญาตฏีกาได้ ต้องเป็นปัญหาสำคัญที่ควรวินิจฉัย และได้รับอนุญาตให้ฏีกาด้วย หก เงื่อนไขดังนี้ หนึ่ง ปัญหาเกี่ยวกับประโยชน์สาธารณะและความสงบเรียบร้อยของประชาชน สอง คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ขัดกับแนวคำพิพากษาของศาลฏีกาเดิม สาม คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ที่เกี่ยวกับข้อกฎหมายยังไม่เคยมีแนวคำพิพากษาของศาลฎีกา สี่ คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ขัดกับคำพิพากษาที่เป็นที่สุดของศาลอื่น ห้า เพื่อพัฒนาการตีความกฎหมาย หก เป็นปัญหาสำคัญตามข้อกำหนดของประธานศาลฎีกา
ติดต่อปรึกษาทนายเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook สำนักงานกฎหมาย ดรดิศวรบุตร